One News ตรงไปตรงมา
นอกเหนือจากคุณูปการต่างๆที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เคยสร้างไว้ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่มีคุณค่าไม่แพ้กับถาวรวัตถุใดๆนั่นก็คือหลักธรรมคำสอนและการอุปการะเลี้ยงดูเยาวชนที่มีฐานะยากจนให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาจนประสบความสำเร็จในชีวิตติดตามรายงานนี้จากคุณทิติยาเกตการค่ะ
ท่านก็บอกว่า ไปอยู่กับใคร หรือทำอะไรควรทำประโยชน์ให้เขาบ้าง
อีกหนึ่งคำสอนของพระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ยังคงดังกึกก้องอยู่ในใจของวัชรพงศ์ พีบขุนทศ วัย สี่สิบเก้า ปี เมื่อ สามสิบสาม ปีก่อน วัชรพงศ์เคยเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อคูณ ขณะจำวัดที่วัดสระแก้ว ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วัชรพงศ์เกิดที่บ้านโนนเจริญ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาชีวิตในวัยเด็กยากลำบาก และมีพี่น้องถึง ห้า คน เมื่อเรียนจบมศสาม ครอบครัวของเขาไม่มีเงินส่งเสียให้เรียนต่อ จึงตัดสินใจนำเขามาฝากตัวเป็นศิษย์รับใช้หลวงพ่อคูณ เพื่อให้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และวันนี้ก็สมดังที่ตัวเขาและครอบครัวตั้งใจ วัชรพงศ์ยอมรับว่าทุนการศึกษาและข้าวก้นบาทของหลวงพ่อคูณที่มอบให้นั้นมากมายนักหากวันนั้นไม่ได้มาอยู่กับหลวงพ่อคูณ ไม่รู้ว่าชีวิตวันนี้จะเป็นอย่างไร
คือเหมือนกับพ่อคนหนึ่ง อุปการะทั้งการศึกษาทั้งไอ้ที่อยู่ในชีวิตประจำวัน ภูมิใจที่ว่าเราได้มีโอกาสได้เล่าเรียน ได้เล่าเรียนกับคนอื่นเขา เพราะว่าทางบ้านอ่ะฐานะยังยากจนเหมือนกับท่าน ท่านก็อยากส่งเสริมให้ลูกหลานได้มีอนาคต ให้มีวิชาชีพ มีการงานติดตัว
ทุกคำสอนของหลวงพ่อคูณ วัชรพงศ์ยังจดจำได้แม่นยำ และยึดนำมาปฏิบัติจนถึงทุกวันนี้ และยังส่งต่อเรื่องราวคำสอนดีๆ ไปยังลูกหลานด้วย
เราก็พยายามประพฤติความดีไว้ เรามีลูกมีหลาน หรือลูกของเรา เราก็บอกลูก เออ สมัยแต่ก่อนเราอยู่กับหลวงปู่ ท่านก็สอนแบบนี้ให้ประพฤติแต่ความดี มีอะไรก็ หมายความมี มีแบบพอเพียงเนี่ย ใช้แบบพอเพียง
ลูกหลานผู้ยากไร้ในจังหวัดนครราชสีมาหลายชีวิต ได้รับโอกาสทางการศึกษาและมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะหลวงพ่อคูณได้มอบต้นทุนชีวิตที่มีค่ายิ่งกว่าวัตถุใดๆ ให้กับพวกเขา ทิติยาเกตการรายงาน
One News ตรงไปตรงมา